มรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 27 ตุลาคม วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 3 ราย แต่เป็น 3 รายใน State Quarantine และ Alternative State Quarantine เพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น 3,746 ราย วันนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 59 รายด้วยกันครับ และเราก็ยังมีอีก 136 รายอยู่ในโรงพยาบาลครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำให้เราไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศ สิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนแสดงความเป็นคนไทย มีความร่วมแรงร่วมใจรักกันนะครับทำให้เกิดชื่อเสียงของประเทศไทย เป็นตัวอย่างของประเทศอื่นๆในโลกนี้นะครับ ทีนี้มาดูครับว่าผู้ป่วย 3 รายนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วย 3 รายนี้มาจากกาตาร์1รายสหรัฐอเมริกา 1 ราย ซูดาน 1 รายครับ กาตาร์เป็นชายสัญชาติสหราชอาณาจักรอังกฤษครับ อายุ 53 ปีนะครับ เป็นวิศวกร ไม่มีอาการครับ สหรัฐอเมริกา 1 ราย เป็นชายสัญชาติอเมริกันอายุ 20 ปี เจ้าหน้าที่สถานทูตครับ ไม่มีอาการ ซูดาน 1 ราย เป็นชายสัญชาติซูดานอายุ 19 ปี เป็นนักศึกษาแพทย์ครับ ไม่มีอาการนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็พบที่ Alternative State Quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ทั้ง State Quarantine และ Alternative State Quarantine จึงเป็นที่ชัดเจนนะครับ ว่าได้เป็นที่กรองการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศของคนที่มาจากต่างประเทศนะครับ มาดูครับว่าวันนี้ครับ State Quarantine และ Alternative State Quarantine มีคนมาใช้บริการแล้ว 113,594 รายนะครับ เป็น COVID-19 798 รายครับนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยเราไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เพราะเราได้ช่วยกันนะครับ แล้ว State Quarantine ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดแข็งของประเทศครับนะครับ ขณะนี้ครับก็ยังมีคนไทยทุกคนนะครับ ที่กำลังรอเที่ยวบินรอ State Quarantine ที่จะเข้าสู่แผ่นดินไทยทุกวันครับ แล้วก็ประเทศไทยยังปิดอยู่ แต่เรากำลังจะค่อยๆเปิดประเทศ โดยยึดหลักความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ อย่างจะเห็นว่าขณะนี้เรามีนักท่องเที่ยว long stay เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนช่วยกันครับ ช่วยกันต้อนรับและช่วยกันดูแลนะครับ ถ้ามีสิ่งใดผิดปกติครับ ช่วยกันแจ้งนะครับ มาดูต่อครับว่าวันนี้ทั้งโลกนะครับ มีคนเป็นแล้วทั้งโลก 43,776,586 คนครับ ตายไปแล้ว 1,164,515 คน ประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งที่เป็นมากตายมากคือสหรัฐอเมริกาครับ มีคนเป็นแล้ว 8,900,000 กว่าคน ตายไปแล้ว 230,000 กว่าคนนะครับ ส่วนประเทศไทยครับเป็นไปแล้ว 3,746 คน ตายไปแล้ว 59 คนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 146 เรามีอันดับที่ดีขึ้นทุกวันครับ ช่วยกันต่อไปครับ การ์ดอย่าตกนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับว่า ในรอบบ้านเรา อาเซียนนะครับ ยังมีประเทศเพื่อนบ้านเราที่ยังเป็นปัญหาอยู่ 4 ประเทศครับ อันดับที่1นะครับ อินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียเดิมมีการแพร่ระบาด สูงขึ้นทุกวัน อยู่ในขาขึ้น วันนี้กำลังชะลอตัวลง เริ่มชะลอตัวลง กำลังจะลงนะครับ วันนี้จึงมีการแพร่ระบาดถึง 3,200 กว่าคนใน 1 วันครับ ส่วนฟิลิปปินส์ครับ เคยมีการระบาดรุนแรงกว่าอินโดนีเซีย วันนี้ฟิลิปปินส์ขาลงแล้วนะครับ ลงมาแล้ว เหลือเพียง 1,607 คนใน 1 วันครับ ทั้ง 2 ประเทศนี้นะครับ ติด 1 ใน 20 อันดับของประเทศที่มีเป็นมากที่สุดนะครับ โดยอินโดนีเซียอันดับที่ 19 ฟิลิปปินส์อันดับที่ 20 ของโลกนะครับ อีก 2 ประเทศครับ เมียนมาวันนี้มีคนเป็นทั้งสิ้นแล้ว 40,000 กว่าคนนะครับ วันนี้มีการแพร่ระบาด 1,400 กว่าคน เมียนมาตัวเลขวันก่อนดีกว่าวันนี้ครับ วันนี้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่วันก่อนต่ำกว่า 1,000 เป็นเวลาหลายวัน เพราะฉะนั้นตอนนั้นคาดว่าน่าจะชะลอตัวลง การที่มีเพิ่มวันนี้คงต้องดูกันต่อไป ว่าจะลงไหมหรือจะเพิ่มต่อเนื่องนะครับ เพราะถ้าเพิ่มต่อเนื่องแสดงว่าเอาไม่อยู่นะครับ ส่วนมาเลเซียครับ เที่ยวนี้มีการระบาดถึง 1,240 คนใน 1 วันนะครับ แล้วก็มาเลเซียมีคนเป็นแล้ว 27,000 คน วันนี้มาเลเซียยังคงสูงกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น มาเลเซียยังขาขึ้นครับนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีครับว่าประเทศไทยเรามีความเสี่ยงจากฝั่งตะวันตกคือเมียนมาและทางใต้คือมาเลเซียนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนครับการ์ดไม่ตกช่วยกันครับสามัคคีกันนะครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่มีการแพร่ระบาดมาจำนวนระยะเวลาหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิด ความ มีเกียรติความเป็นที่เชื่อน่าเป็นที่น่าเชื่อถือในประชาคมโลกนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราได้รับการยกย่องเป็นตัวอย่าง ได้รับการสิทธิต่างๆที่มีเสมอ นี่คือ จุดแข็งของเมืองไทยครับ ทุกคนช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันต่อไปนะครับ วันนี้ครับ ไทยชนะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมี เพราะถ้ามีการระบาดครั้งต่อไป ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการสอบสวนโรคช่วยทำให้การแพร่ระบาดลดลงอย่างเร็ว จะแจ้งให้เราทราบว่าเราสัมผัสกับ มีความเสี่ยงกับคนที่เป็นไหมนะครับและจะทำให้แจ้งเราอย่างรวดเร็วครับเราจะปลอดภัยเร็วนะครับมีคนไทยใช้แล้ว47 ล้าน2แสนคนนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งของคนไทยในประเทศไทยครับ กิจการร้านค้าใช้แล้ว 290,000 คนครับนะครับใช้กันให้ทั่วครับเป็นประโยชน์เป็นอย่างดีครับเมื่อมีการแพร่ระบาดมันจะยุติลงได้โดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้ไม่ต้องกลัวที่จะมีการแพร่ระบาดครับเรามีมาตรการป้องกันในหลายๆด้านด้วยกันนะครับ ตอนนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจนะครับจากต่างประเทศก่อนนะครับ ขณะนี้เนี่ยเมียนมาได้ยกเลิกคำสั่งการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะรับการเลือกตั้งวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมียนมาขณะนี้แสดงว่าเริ่มดีขึ้นจึงมีการยกเลิกห้ามคนรวมตัวเป็นจำนวนมากนะครับ ต่อไปนะครับจีนญี่ปุ่นและมาเลเซียนะครับจีน ขณะนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดเมื่อเช้าเรียนให้ทราบแล้วครับว่ามีการแพร่ระบาดในแคว้นซินเจียงนะครับโดยมีการแพร่ระบาดติดต่อไม่มีอาการเป็นครั้งแรกที่พบผู้ไม่มีอาการเป็นจำนวนมากถึง130กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นจีนขณะนี้ ปิดเมืองนี้แล้วก็สอบสวนโรคมีการตรวจเชื้อไวรัสอย่างจำนวนเป็นเกือบ5ล้านคน เสร็จวันนี้ครับนะครับดูกันติดตามต่อไปนะครับส่วนญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นจำเป็นจะต้องจัดกีฬาโอลิมปิกภายในปีหน้าครับ2564เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็เลยเร่งจัดหาวัคซีนให้ภายในเดือนมิถุนายน64ครับนะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจึงจำเป็นขณะนี้ครับญี่ปุ่นเปิดประเทศนะครับมีการแพร่ระบาดในจำนวน500คนใน1วันครับแต่ญี่ปุ่นต้องให้สงบโดยเร็วก่อนที่จะมี และควบคุมให้ได้ดีครับก่อนที่มีกีฬาโอลิมปิกปีหน้านะครับกลางปีหน้าครับ ซึ่งจะตรงกับเวลาที่มีวัคซีนออกมาพอดีนะครับส่วนมาเลเซียครับขณะนี้มาเลเซียเรียนให้ทราบได้มีการแพร่ระบาด 1,000 คนใน1วันนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียถูกกดดันให้ลาออกตำแหน่งเนื่องจากล้มเหลว ในการเสนอประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อควบคุม COVID-19 ครับนะครับเพราะฉะนั้นทุกที่ครับกำลังมีการวิกฤตจากเรื่อง COVID-19 นะครับในขณะเดียวกันครับเอเชียครับมีผู้ติดเชื้อ COVID-19 มากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกนะครับหรือมากกว่า10ล้านคนนะครับเพราะว่า อันดับแรกๆก็คือยุโรปอเมริกาและลาตินอเมริกานะครับเอเชียเราก็ไม่เบาเห็นไหมครับ4ประเทศแรกที่มีปัญหาอยู่นะครับนี่มาดูต่อครับว่า สถานการณ์ขณะนี้ยุโรปนะครับกำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงอิตาลียกระดับมาตรการคุมทางสังคมนะครับคือมีการล็อกดาวน์นะครับ เพื่อป้องกันการระบาดสเปนเช่นเดียวกันครับประกาศว่าฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับโปแลนด์เช่นเดียวกันครับล็อกดาวน์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยุโรปครับจำเป็นที่จะต้องหยุดการแพร่ระบาดให้เร็วก่อนถึงฤดูหนาวคอยดูกันอีกครับนะครับทีนี้มาดูต่อครับว่า ในประเทศไทยนะครับขณะนี้เนี่ย เกาะสมุยครับยกระดับการเฝ้าระวัง COVID-19 สูงที่สุดนะครับขณะนี้เบื้องต้นผลการตรวจผู้ใกล้ชิดชาวฝรั่งเศสคนนี้100คนไม่พบเชื้อนะครับทั้งสามีและลูกชายก็ไม่พบเชื้อเพื่อนที่มารับที่เกาะสมุยก็ไม่พบเชื้อผู้เดินทางร่วมเครื่องบินก็ไม่พบเชื้อนะครับเจ้าหน้าที่ใน Alternative Quarantine เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุยก็ไม่พบเชื้อครับนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโชคดีของเมืองไทยนะครับที่เราสามารถจะ จับหรือสามารถที่จะควบคุมได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับท่านพี่น้องครับเราทำให้มันระบาดหยุดลงโดยเร็วนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขครับย้ำอีกทีหนึ่งสถานที่ออกกำลังกายหรือฟิตเนสนะครับให้ปฏิบัติแนวทางการป้องกันอย่างเคร่งครัดเพื่อลดจุดเสี่ยงการแพร่ระบาดของ COVID-19 ทุกคนคงทราบนะครับว่าการแพร่ระบาดของชาวฝรั่งเศสเที่ยวนี้น่าจะมาจากฟิตเนสที่ Alternative State Quarantine เพราะฉะนั้นต้องระวังสิ่งนี้ครับเรากำจัดจุดด้อยของเรานะครับ แล้วก็เราจะได้ เรียนรู้จากความผิดพลาดไม่เป็นไรครับนะครับเราทำให้การเฝ้าแพร่ระบาด สงบโดยเร็วครับนะครับแล้วกระทรวงสาธารณสุขก็เตือนครับว่าไข้หวัดใหญ่และ COVID-19 มีอาการคล้ายกันท่านที่สนใจพบแพทย์ครับท่านที่สงสัยพบแพทย์ต้องการจะตรวจเชื้อตรวจได้ครับนะครับ ขณะนี้ครับ คนไทยเรากาดเริ่มตก นะครับเพราะฉะนั้นสวมหน้ากากอนามัยสำคัญที่สุดสวมให้ได้ 100% ครับจะได้ป้องกันทั้งเราและคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตำรวจบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับพวกเราเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์เราพร้อมใจกันทำงานเพื่อส่วนรวมตามรอยพระบาทครับท่านที่สนใจติดต่อพวกเราได้ที่ YouTube Blockdit และ Facebook ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ